7 วิธี ฝึกทักษะเพิ่มผลลัพธ์ในชีวิต 1. ให้คุณเขียนบันทึกประจำวัน วันละ 10 นาที ช่วยพัฒนาทักษะการเขียน การเข้าใจตัวเอง การค้นพบเรื่องราวความสนุก ความผ่อนคลายความตึงเครียด และความสุขครับ 2. ให้คุณจดบันทึกเกี่ยวกับสุขภาพของคุณเองไม่ว่าจะเป็นน้ำหนัก ความรู้สึกวันนั้นมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ชั่วโมงที่คุณนอนหลับได้ และผลการออกกำลังกายของคุณในวันนั้น 3. เขียนรีวิวหนังสือที่อ่านไม่ว่าจะเป็นก่อนอ่าน สิ่งที่ค้นพบการนำไปใช้ และหลังจากอ่าน คุณได้อะไร คุณได้เรียนรู้อะไรจากการอ่านหนังสือเล่มนั้น 4. การเผยแพร่ข้อมูล คุณจะได้รับ feedback กลับมา คุณจะได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์กลับมา เพื่อที่คุณที่จะพัฒนางานของคุณเพิ่มมากขึ้น 2. คุณสร้างผลลัพธ์เพิ่มมากขึ้น 3. คุณมีความตื่นเต้นในทุกครั้งที่คุณโพสต์ลงไปว่าจะได้รับผลลัพธ์ยังไง 4. คุณเปลี่ยนจากรับข้อมูลอย่างเดียว เป็นส่งออกข้อมูลมากขึ้น สร้างผลลัพธ์มากขึ้น 5. คุณจะได้รับการประเมิน ว่าจะมีคนมาให้เขียนชม เขียนคอมเมนต์คุณ 6. เสนอให้คุณไปออกรายการ จะมีคนเสนองานให้ มีคนติดต่องานเข้ามา 5. เขียนลงโซเชียลมีเดีย คือทำให้คุณมีปฏิสัมพันธ์กับแฟนเพจของคุณ มีปฏิสัมพันธ์กับเว็บบล็อกของคุณ โพสต์ทุกวัน สม่ำเสมอ 6. เขียนบล็อกของตัวเอง คุณสร้างเว็บบล็อกของตัวเอง สร้างเว็บไซต์ของตัวเอง หรือลงใน Blockdit ของตัวเอง เพื่อที่จะสร้างผลลัพธ์ทุกๆวันออกมา 7. เขียนเกี่ยวกับงานอดิเรกของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคุณไปดูภาพยนตร์ ซีรีส์เกาหลี เขียนบทวิจารณ์ เขียนรีวิวออกมา สิ่งที่คุณคลั่งไคล้คุณจะทำได้ดี คุณบอกความรู้สึกที่คุณดูภาพยนตร์แล้วคุณรู้สึกยังไง สิ่งที่คุณค้นพบในเรื่องนั้น สิ่งที่คุณสามารถนำไปใช้กับชีวิตของคุณเองได้ สิ่งที่ ขับเคลื่อนของคุณมากที่สุด คืออารมณ์ตรงไหน การกระทำไหน ทำให้คนที่ เฝ้าอ่านเฝ้าตามติดตามผลงานของคุณ อินไปกับอารมณ์นั้น คือ 7 วิธีฝึกทักษะเพิ่มผลลัพธ์ในชีวิต 1. เขียนบันทึกประจำวัน 2. จดบันทึกเกี่ยวกับสุขภาพคุณเอง 3. เขียนรีวิวหนังสือ 4. เผยแพร่ข้อมูล 5. เขียนลงโซเชียลมีเดีย 6. เขียนเว็บบล็อกของตัวเอง 7. เขียนเกี่ยวกับงานอดิเรกของตัวเอง